ที่โรงเรียนบ้านจันทร์ศรีวิไล ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอเมืองอุดรธานี นาวาอากาศเอก วิศรุตจันทร์ประดิษฐ์ ผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบสาม อุดรธานีได้มอบหมายให้นาวาอากาศเอก วินัยรัตน์คงดุก เสนาธิการกองบิน ยี่สิบสาม และนาวาอากาศโท ลิ่วหลุยเซียง หัวหน้าหน่วยบินแยกกองทัพอากาศสิงคโปร์ และคณะนายทหารจากกองบิน ยี่สิบสาม ประกอบพิธีส่งมอบโครงการลานกีฬาอเนกประสงค์ เพื่อใช้เป็นสนามฝึกซ้อมกีฬา ทดแทนสนามเดิมที่ชำรุดทรุดโทรม และยังเป็นอะคาเดมี่สร้างเด็กในชุมชนบ้านจันทร์ให้ก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพ สู่การเป็นนักกีฬาตัวแทนจังหวัด หรือทีมชาติไทยต่อไปในอนาคตค่ะ เสนาธิการกองบิน ยี่สิบสาม กล่าวว่ากิจกรรมในวันนี้เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีของชุมชนกับกองทัพอากาศ ที่ผ่านมากองทัพอากาศค่ะได้มีการฝึกบินร่วมกับกองทัพอากาศสิงคโปร์เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และการฝึกร่วมกัน จำเป็นจะต้องฝึกนักบินของกองทัพให้มีความเชี่ยวชาญ และเพิ่มประสบการณ์ในการบิน เพื่อรักษาอธิปไตยความมั่นคงของชาติ ซึ่งได้ปรับแผนการบินให้มีผลกระทบน้อยที่สุด สุดท้ายนี้ค่ะ หากทางโรงเรียนและชุมชนมีอะไรที่จะให้ทางกองบิน ยี่สิบสาม ช่วยเหลือ ก็สามารถติดต่อทางกองบิน ยี่สิบสาม มาได้ กองบิน ยี่สิบสาม ยินดีที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ
ครับ